เตรียมตัวอาบน้ำแต่งตัวมาให้เรียบัร้อย
สวัสดีคร บปาโกสุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ
ไปดีๆลูกรองเท้าไปดี
ฟื้นแล้วฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
ปืนกี่โมงกัน
จักสิไปไสล่ะครับ
เขามีความสดใสแล้วนะ
<laughs> ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
กับช่วงนี้ก็ พี่น้องเฮาที่อยู่ในบ้านก็ให้เตรียมความพร้อมนะครับ
แน่นอน โอ้ย
บ่ว่าจะเป็นคณะกรรมการทุกๆส่วนทุกๆฝ่าย
เอายางมาใหม่
คณะกรรมการนะให้เตรียมพร้อมนะครับเด้อ
หนึ่งสอง
วายเหมียวรถคันใหม่
รถคันใหม่
นาเยี่ยว
นาเยี่ยว
โอ้
ใส่
ใส่
ย
มาก
<laughs>
ลูกพี่ปอบ ไปไหนอ่ะ
ไปสอยดาวใส่
ไปเดินค่ะ
ไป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 
เฮ็ดให้เจ้าของตื่นให้เจ้าของสดตื่นกันตอนนี้
ไปทำบุญมาสอยดาว
วันนี้เดินใกล้ได้ครับไม่กุยครับ
โอ้ย
โอ้แม่นตัวแล้วเนาะ
ผมว่ากลับไปสายอยู่หลังเลย
ยัง เอ้ย สมพ่อมันสิหอมหอมไหม
พี่เวียดได้เหรอ
นั่ง นั่งอยู่อันละพี่เบน
พ่อพยานว่าขอชิเดหัวคือจังหันพูด
ซื้อเกือบมาบริจาคไงนี่ กูใส่เกือบทุกคน เอาว่าเกือบ
คอนวอยคนไหวรุ่นนี่มีแต่วัยรุ่นเด้บรรยากาศ รุ่นรุ่นเจ็ดสิบสองปีไปล่ะ
ใส่ สูงข้างเดียว
อ่าบ่ว่าจะเป็นพนักงานสอยดาวที่อาบน้ำอาบท่าเด้อเด้อสิบแปดนาฬิกาก็เริ่มแล้วนะครับ
สมหวังใส่ของกินซะเลย
สิ่งที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่พนักงานตัดดอกไม้เตรียมตัวให้พร้อม
กินใส่ร้านค้าอยู่ไหน ฮะ
อาบน้ำแต่งตัวมากินข้าวอยู่พี่ก่อนก็ได้ครับ
ร้านค้าอยู่ที่ไหน
ทั้งนอกเหรอวะ
เด้อ
ข้างนอกข้างนอกข้างนอก
เออทั้งนอกทั้งในมันแคบหลาย
อ่าถ้าได้ยินเสียงก็
เดี๋ยวเซเว่น
บอกต่อกันไป อยากเสียงไปบ่หอดครับ
เซเว่นมาพอ
<laughs> มาแล้วเซเว่นไม่ไม่ มาแต่รถ
อุ้ยแป๋วอ่ะ แป๋วเลิศมาก
อ้วนน่ะ
ปีหน้าที่จะสองมือพ่อปีนี้
แปลว่าทำบุญ
เอาตามหมอลำโบราณนะครับ
โอ้ เอฟ ซี ได้นี่เอฟ
เลยได้จัดก่อน
ซีได้นี่
ครับผมอาจารย์
พี่น้องเข้ากับ
<laughs> นั่นโอ้
ซอยกัน
ย จักดังหรือบ่ดังเนาะ
นะครับทั้งสามหมู่บ้านเข้ากับซอยกันเบิ่ง
อ่ะ
ซอยกัน มาทุกมือทุกมือนะครับ
แม่ได้นี่ว่าเป็นเซียว
เออ
เออเอาแล้ว
เป็นจากเป็นการงานทางบ้าน
แม่ได้นี่
เขาไปเยอะใส่บอลเด้อ
ช่วงกลางคืนเราว่างพากันมาซอยเหลือกัน
เอาจกจกเลยจกเลย
มีเยใส่บอล
บ่ว่าจะเป็นทั้ง
อันอันนี้เขาตัก
ตักเลย
วัดทางว่าเฮา
ตักเลย
ตักตัก
นะครับก็ได้ทำความบริจาคกับ
อันนี้เขาเรียกอะไรตักไข่
ซื้อบัตรก่อน
พี่น้องเฮา
ตักไข่
ทุกผู้ทุกคนนะครับทุกหลังคาเรือน
เขาก็มายืนมึงซื้อ
ทำบุญ
เออ
ซอยกันประสานปัจจัยสารเงินแรงกาย
มันจะได้ สวยๆแล้วก็สิได้ รวยๆ คันเฮ็ดบุญแล้วไปคือจะเย็บแปลว่าเป็นตาเฮ็ดดอก
อ่
น่านเอา
เรื่องเรื่อง
าอุ้ยแรง
แล้วเอาแล้ว
ซอยกันนะครับ
มากเลย
ปาก
พี่น้องเฮาก็ซอยกัน
ลูกสาวเรา
ทุกปีทุกปีนะครับฉะนั้น
บัตรยี่สิบ
เอา
ปีนี้
บาท
ผ้าห่มเลยจกเลยเอาผ้าห่ม
ก็มาอีกปี พี่น้องเฮาบางท่านก็ได้เขาหลายก็
ใช่แล้ว แหม
ใช่เลย
่
บางคนก็บ่ได้แต่ยังซอยนะครับ ตามกำลังทรัพย์ตามกำลังปัจจัย
อ่ะจกจกจก
ฉะนั้นพี่น้องเฮาครับพื้นที่ จะมาซอยเหลือกัน ฝ่ายแม่ครัวเฮาก็สมัครเม่น
เฮ้ ปาดร้อยซาว
ตลอด ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าได้นะครับ ผู้ใดที่จะมาซอยก็มาซอยได้นะครับบ่ดีนะครับมาซอยเบิ่ง
รางวัลใหญ่อิหยัง
คนละร้อยไปเลย
ซอยแย่งกัน
โอ้ยโอเค
บ่ว่าจะเป็นพ่อทายก ผู้เฒ่าผู้แก่บ้านเฮา ก็มาเตรียมความพร้อมในการบูชาดอกไม้ธูปเทียน
มารวมทำบุญกับวัดครับพี่น้องครับ
หมอนแน่นอนหมอน
เออ
ในการบูชาปัจจัยต่างๆเจ้าหน้าที่ของเฮานะครับไปวัดกร
ใบม่วงเลยใบม่วงเลยใบม่วงออกใบเทาต้องมาแล้วงานนี้
หลายๆท่านหลายๆคน
อะไรคือรางวัลใหญ่
นะครับที่ร่วมใส่ทางพระพุทธศาสนาของเฮา
นั่นเด้ยางอยู่นั่นรางวัลใหญ่ตุ๊กตา
ซอยกันดูแล
ตุ๊กตายางอยู่นั่น
เฮ้ย
ทางวัดทาง
เฮ้ยอิหยังล่ะ
โอ้ย
ว่า ซอยเหลือกัน
โอ้ได้เสือ โอ้เสือเสือ
วัดบ้านโรงเรียนต้องซอยซึ่งกัน้และกันนะครับ
โอ เสือ โอ้ได้นอนนอนพอดี
บ้านก็ซอยวัดวัดก็ซอยบ้านบ้านซอยโรงเรียน
คนได้แต่หัว คอยได้แต่หัว
วันนี้ข้อกับสากคุณเหนียว
นั่นบ่ว่ามีทิ้งกันว่าไดครับวัดบ้านโรงเรียน
นี่
เอายื่นให้ไปสิ
ต้องเบิ่งกันช่วยกัน พระพุทธศาสนานะครับของเราเป็นชาวพุทธ
เจ้าหน้าที่มีผู้เดียวเตี่ย
มีการทำบุญตลอด บ่ว่าจะทุกทุกเดือนหรือทุกมือก็ว่าได้นะครับในการทำบุญ
เจ้าหน้าที่มีผู้เดียว
พี่น้องบ้านมือใดก็ยังได้ตลอด
เราจะเอาตู้เย็น เราจะเอาตู้เย็น
เอาก็ดีนะหนู
โอ้ยได้ฮอตบอลหนึ่ง
ช่วงนี้เจ้าหน้าที่ ฝ่ายต่างๆก็ให้เร่งกันหน่อยนะครับเด้อเวลาก็ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
<laughs> ตู้เย็นตู้เย็น
พระเดชพระคุณท่านก็ได้มานั่ง
โอ้ย
นะครับทารับ
อ่า
โอ
ปัจจัย
แรงมาก้
ยแพร่มเพื่อก็มีบัดนี้
นะครับแล้วก็พร้อมที่พี่น้องจะบูชา
น่าจะได้แพมเพิร์สนะ
เอารุ่นพี่น้องรุ่นตู้เย็นมือถือหนึ่งอัน
ผ้าไตร นะครับเพราะฉะนั้นก็ มาเรื่อยๆช่วง
ปตาข้าวสาร
ในฝนตก
ข้าวสารอย่าไปเสก <laughs> ไปเสก
เพราะว่าจะเป็นช่วง
ไม่ได้พัดหลอกพัดลมแมวเขา
ค่ำนะครับลูกหลานของเฮาก็ทยอยมาเรื่อยๆช่วงนี้บางท่าน
เมื่อไหร่
เอาแอร์เคลื่อนที่แอร์เคลื่อนที่
ก็ไปเบิ่ง นั่นเบิ่งนี่เตรียมความพร้อม
รุ่นแอร์เคลื่อนที่
นี่เลย
อาบน้ำแต่งตัว
อันนี้ผ้าถุง
เฮ้อ
ผ้าถุงเออ
ออก
โอ
เนียวใส่สิน้
มาในการ
เนียว
ยตาย
ที่จะ
ใส่สินพอดี
เออกับป้าเด็กเพี้ยน
ร่วมด้วยช่วยกัน
อ้าว
เออเอา
กับสถานที่จอดรถ
อันนี้ของวันใหม่
ก็ได้ได้รับความเมตตาจากท่านผอ.โรงเรียนหนองเชือก
แหมเปิดยากนี่
ในการที่จอดรถ
ต้องบีบแห้ง
ตู้เย็นเคลื่อนที่
ผู้ที่จะมาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้นะครับ
เฮ้อกัดแล้วไปเนี่ย
ที่สนามโรงเรียน ก็จะมีเจ้าหน้าที่อปพลนะครับ
โอ้ย
ที่จะได้จั
อันนี้เบอร์สอง
เบอร์สองอะไร
อะไร
เบอร์สองน้
โอ้ย
โอ้ยบอกไปเลย
น้ำ
ครับก็ได้รับความเมตตาจาก
เบอร์สองบึ้งคือรางวัลใหญ่เนาะใหญ่อีหลีนักพร้อม
หลวงพี่สุขนะครับได้
เบอร์หนึ่ง
ร่วมเป็นสปอนเซอร์หน่วยหนึ่งพันบาท
ฮะ
เอ้า
อนุโมทนาสาธุนะครับ
คือหมานแท้ เบอร์หนึ่ง
โอ้ย
ขนม โอ้ย
พี่การ
<laughs>
หมวกใบตาล
หมวกใบต
เอ้ยหมวกอีก
ผู้ใดที่อยากจอยเป็นส
าล
แหม่ได้ทั้งหมวกได้ทั้งผ้าถุง
ปอนเซอร์นะครับงานหลวงพ่อใหญ่เฮานะครับ
แหม
จอ่ยได้คนละห้าร้อยคนละคู่คนละครึ่งคู่ก็ได้ครับคู่ละพันคู่ละพันนะครับ สองคนคู่หนึ่งก็ได้นะครับเด้อ ยังเหลือหลายครับตอนนี้กำลังได้หาคู่
มันได้สินก็ได้เสีย
ยังเหลืออีกหาคู่นะครับ
ข้าวสาร
ข้าวสารอีกแล้ว
กล้วยสามสิบคู่นะครับ
แหมได้ข้าวสารอีกแล้ว
แต่ว่า
เอ้า
ข้าวสาร
สร้างมวยไทย
<laughs> บิว
ส่งเสริมศิลปะแม่ไม้มวยไทย
เอาไปเสกใส่เจ้าของเลย
ห่างไกลยาเสพติดนะครับของ ลูกหลาน
ผ้าขาวม้
เอ้า
ของเฮานะ
ผู้หนึ่ง
า
ครับในครั้งนี้
ได้ผ้าถุงผู้หนึ่งได้ผ้าขาวม้า
อีกหนึ่งเลยผ่าถุงหนึ่งเลย
เออ
พ่อของกินเขาเปิดแล้ว
เปิดแล้วก็ไป
ไปเถอะ
หลุนรางวัลใหญ่
อยากได้สั้นอันนั้นน่ะ
แล้วอันไหนมันเป็นซี่เคสสู
ซีเคสบ่
สมหวังได้ซี่เขียแท้เลย
เด้ ตู้เย็น
ใช่
อุ้ยแม่
เอ้าเหมียวครบแล้วบ่
ลูกน้อยๆนะ นี่ใจหยังเจ้าบอยเขาสีแดงคอยได้เขา
นี่นะ
ข้าวสาร ข้าวสาร
ข้าวสารกิโลหนึ่ง
พาเข้ามาโอ้น่าสิได้ผ้าห่มเนาะหมอนตัวนี้
สองโล ครับ เออที่นอน
สีใดที่มีหน่อยสุดนะเอาสีนั้น
นะพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำหรับครับพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามปาโกสุริโยบัตถาครับพี่
เชียร์กับผีกัน
แม
น้องครับ
่
ขอบคุณค่ะ
ข้าวสารกับปลาขาวมา
เออได้ข้าวสารดีแล้ว
กินข้าว
พบกันใหม่คลิปหน้าครับ
เคลียร์ข่อยก่อนตอนนี้
สวัสดีครับ
สมองทั้งคุณ
เขาว่าได้จักใบ
สามคุณบอก